ค่ะ ก็เหมือนแบบการที่สรยุทธ์ออกมาทำข่าวอยู่ก็เหมือนแบบเป็นการส่งเสริมคนโกงอะค่ะทำไมไม่จับเขา แบบตามที่ศาลพิพากษาอะค่ะเหมือนเป็นการส่งเสริมเขาอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบทำไมไม่พักงานเขาทั้งที่เขาแบบทำแบบนั้นแล้วแล้วก็ แล้วข่าวก็ตีออกมาแบบนั้นแล้วอะค่ะที่ไอช่องสามให้เขาที่ช่องสามให้เขาทำงานอยู่ก็เหมือนแบบเป็นการสนับสนุนเขาอะค่ะ ใช่น่าจะพักงานเขาอะค่ะไม่น่าจะให้เขาทำงานอยู่ในช่องแล้วแบบอย่างถ้าเป็นประชาชนที่เหมือนเขาจะเหมือนมีข่าวตีเหมือนตีกระแสค่ะว่า ไม่ให้ไม่ดูช่องสามอะค่ะ
ครับก็ คิดว่า ถ้าเรื่องที่เขาโกงครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาโกงจริงหรือไม่จริงแต่ก็ให้เป็นไปตามหลักกฎหมายดีกว่าครับต้องเป็นแบบพวก ทางด้านสื่อมวลชนนะครับ ก็มันก็ ต้องดูความเหมาะสมนะครับเพราะว่า ถ้านักข่าวเนี้ยมีติดคดีอยู่เนี้ยแล้วก็มาดำเนินข่าวเนี้ยมันก็ เหมือน มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อสังคมอะครับเพราะว่าอ่านข่าวแล้วก็ตัวเองก็ติดคดีอยู่อย่างเงี้ย
ข้องกับตัวเราไหมในส่วนตัวคิดว่าไม่เกี่ยวแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ บางองค์กรที่เขา อย่างเป็นภาษีของแผ่นดินที่จะต้องได้รับอย่างนี้ค่ะอันที่เกี่ยวข้องค่ะเกี่ยวกับ ตรวจเงินตรวจรายรับรายจ่าย ของสรยุทธ์ค่ะของคนอื่นที่แบบมีรายรับรายจ่ายแต่แบบ เขาอาจจะบอก น้อยกว่าความจริงหรืออะไรอย่างเงี้ย องค์กร อยากให้องค์กรที่เกี่ยวข้องค่ะเข้ามามีบทบาทเข้ามามีส่วนร่วมให้เข้มงวดแล้วก็เข้มข้นกว่านี้จะได้ไม่เกิด อย่างกรณีนี้เกิดขึ้นค่ะ